ขายแบบ FA คุณลีลนา เพียรพิริยะ สี่ MDT สี่ MDRT กับ หนึ่ง COT
สวัสดีค่ะ โอค่ะ ลีลนานะคะ วันนี้โอจะมาแชร์เรื่อง W.o.w ค่ะ หรือ Way of Working ในฐานะนักวางแผนการเงินนะคะ นักวางแผนการเงินทำงานกันยังไง ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้น แต่ละคนมีวิธีการสร้างความแตกต่างในอาชีพตัวแทนกันยังไงคะ ในประเทศเรามีตัวแทนตัวแทนประกันชีวิตกว่า สามแสน คนค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือเราต้องทำให้ลูกค้ามองเห็นเรา แล้วโอขอแนะนำวันนี้มี สาม วิธีนะคะ วิธีการสร้างความแตกต่างของวันแรกๆตั้งแต่โอเริ่มเข้าอาชีพค่ะ โอใช้การพัฒนาความรู้ของตัวเองค่ะ คือการเข้าวิชาการ ควบคู่ไปกับการทำงานเพื่อฝึกฝนทักษะและพิชิตคุณวุฒิ สิ่งที่โอทำค่ะ หมุดหมายแรกเลยคือ ไอ ซี License ค่ะสำหรับสายวิชาการมันสร้างความแตกต่างง่ายมากค่ะ เพราะจาก สามแสน คนเราจะโดดเด่นขึ้นมาเหลือเพียง สองหมื่นสามพัน คน ในประเทศไทยมีแค่ สองหมื่นสามพัน คน และมันง่ายมากๆจริงๆ ถ้าเพียงแค่เราพิชิตหมุดหมายนั้น ความแตกต่างเราจะโดดเด่นขึ้นมาทันที ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นสายขายค่ะ ขายเอาให้สุดเลย สิ่งที่เราจะได้ค่ะ คือคือคุณวุฒิวิชาคุณวุฒิการรับรองแบบสากล ที่ในประเทศไทยสร้างความแตกต่างขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมีเพียง ห้าพัน คน นะคะ แต่สำหรับโอแล้วโอมองว่าความรู้สิ่งที่เรื่องการวางแผนการเงินเป็นสิ่งที่โออยากรู้มากๆ และโอเชื่อว่าคุณวุฒิในฐานะที่เป็นระดับสากล มันจะทำให้ลูกค้าของโอได้ประโยชน์สูงสุด โอจึงไปที่สายสุดค่ะ คือที่ปรึกษาการเงินและต่อยอดไปเป็นนักวางแผนการเงิน ปัจจุบันนักวางแผนการเงินแบบโอมีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าคนทั่วประเทศ สิ่งที่เราทำงานค่ะ เราทำงานเหมือนกับทุกคนเลย เพียงแต่ว่าเราดูความรู้แบบองค์รวม แล้วก็ดูแผนที่มันเป็นองค์รวมทั้งชีวิตของลูกค้า โอเล่าแบบนี้ค่ะว่า พัฒนาการของอุตสาหกรรมนักวางแผนการเงินในประเทศไทยค่ะ จาก product base ที่เป็น product oriented ที่ทุกคนจะมุ่งมั่นการขายผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่ง จบเป็นครั้งครั้ง และสร้างความสัมพันธ์แบบลูกค้าซื้อแล้วเฮ้แล้วเราก็จากไป และเดี๋ยวพอเรานึกถึงเขาใหม่เราจะกลับมาหาเขา แต่นักวางแผนการเงินค่ะ สิ่งที่เราทำคือเราจะใช้เวลาในการพูดคุยกับลูกค้าค่อนข้างเยอะ เพื่อเข้าใจภาพรวมของชีวิต เส้นทางหมุดหมาย เป้าหมาย การใช้ชีวิตของเขา รวมถึงสิ่งที่เราทำค่ะ คือเรารับฟังและสร้างความเข้าใจในโจทย์ของลูกค้าเหล่านั้นจริง ๆ นอกเหนือจากนี้ค่ะ การมองแบบภาพรวมมันทำให้เราเดินทางไปกับลูกค้าในระยะยาว การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาวถือเป็น key success หรือเป็นเป้าหมายหลัก ๆ ที่เราเดินทางเติบโตไปพร้อมกับลูกค้า โอถามทุกคนนะคะ ถ้าทักษะในอาชีพนี้มีสองส่วนค่ะ คือ hard skill ซึ่งเป็นทักษะในแง่ของการขายความเข้าใจตัวผลิตภัณฑ์ กับทักษะที่เป็น soft skill การสื่อสารที่จะสามารถทำความเข้าใจกับลูกค้าและนั่งอยู่ในใจของลูกค้า คุณคิดว่าทักษะไหนสำคัญกว่ากัน ขอดูทีมที่ขอดูมือสำหรับคนที่คิดว่า hard skill สำคัญกว่าค่ะ ไม่มีเลย และขอดูมือค่ะของทีมที่คิดว่า soft skill สำคัญกว่า ใช่ค่ะ hard skill มันจะสำคัญในช่วงแรกเท่านั้นค่ะ เพราะมันทำให้เราเข้าใจผลิตภัณฑ์ที่เราจะคุย แต่ soft skill จะทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ยาวนานกว่านะคะ ในแง่ของ soft skill ค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องฝึก เราไม่ได้จำเป็นต้องพูดเก่ง แต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องเก่งคือเราต้องฟังเก่ง ฟังให้เข้าใจถึงความต้องการของลูกค้า ฟังให้เข้าใจถึงสิ่งที่ลูกค้ายังไม่ได้บอกเรานะคะอ่ะทีนี้ในแง่ของ sales process ค่ะ โดยปกติแล้ว sales process เนี่ยการเป็นนักวางแผนการเงินเราใช้เวลาเยอะมาก ๆ ค่ะ โอใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อพูดคุยเข้าใจแผนที่ชีวิตของลูกค้า เข้าใจถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการ และบางครั้งและบ่อยครั้งมาก ๆ ที่ลูกค้าก็ไม่เข้าใจตัวเอง การที่เขาเจอเราค่ะ เป็นการที่เขาเจอคนที่มีทักษะที่สูงกว่าในการนำพาเขาคุยเรื่องชีวิตอนาคต ซึ่งโดยปกติแล้วลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่กับปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องโยนคำถามที่ใช่ ในการถามตอบค่ะ การเปิดใจในช่วงที่เราเก็บข้อมูล การคุยเล่น แต่ว่าคุยให้ได้งาน การถามคำถามแบบที่ลูกค้าตกตะกอนถามคำถามที่ลึกกว่า yes หรือ no ถามคำถามที่เกิดอะไรขึ้นและทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น การพูดคุยแบบที่ปรึกษาการเงินค่ะ เรามักจะพูดคุยผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องไม่ลืมเลยค่ะ ในทุกจังหวะในการคุยคือเราคุยเรารับฟังลูกค้าด้วยหู แต่เราเข้าใจลูกค้าด้วยหัวใจ ลูกค้าจะสัมผัสได้ในวินาทีที่เรานั่งคุยกันอยู่ในอาจจะเป็นแค่หนึ่งชั่วโมงนั้น แต่ลูกค้าจะจดจำความรู้สึกนั้นจริง ๆนะคะ สิ่งที่เราฟังค่ะ ห้ามเบรกลูกค้าเด็ดขาดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกค้าจะรู้สึกว่างั้นไม่เล่าละ ลูกค้าจะหยุดเล่าทันที สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือเราทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกสบายใจ และเขาจะเล่าทุกอย่างให้เราฟัง รวมถึง การที่เราจะนำเสนอ solution นะคะมันจะเป็นไปตอนท้ายที่เราจะนำเสนอทุกสิ่งอย่างข้อจำกัดทุกอย่างเพื่อนำเสนอ solution ตามค่าความสามารถของวินาทีนั้นๆที่เรามีค่ะเพราะว่าทุกโชว์ของลูกค้าเวลาที่โอลงวางแผนให้ลูกค้า ลูกค้าจำเป็นที่จะต้องนั่งโชว์เหมือนนั่งดู front row ค่ะจ่ายบัตรแพงสุดคุณภาพดีที่สุด ถ้าวันนั้นเกิดสมมติโอไม่สบายโอเคยเลื่อนลูกค้าค่ะเพราะโอรู้สึกว่าลูกค้าไม่แฟร์ถ้าวันนี้เราเจอกันแล้วเราไม่พร้อม นะคะ เสร็จแล้วกฎหลักจริงๆก็คือการคุยค่ะ เราคุยเรื่องของลูกค้าไม่ใช่เรื่องที่ตัวแทนเตรียมจากบ้านไป แต่สิ่งที่เราเตรียมไปจากบ้านไปเพราะเราอยากคุยเรื่องนี้เทคนิคก็คือเราถามคำถาม เรื่องนั้นเพื่อให้ลูกค้าเล่า และเป็นเรื่องของลูกค้าแต่หัวข้อที่จะสนทนาคือเรื่องของเรา นะคะเพราะฉะนั้นเพราะว่าเวลาที่ลูกค้ารู้สึกว่าลูกค้าคุยเรื่องของลูกค้าค่ะมันจะสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวว่าเขาเปิดใจคุยกับเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เสร็จแล้วโดยถ้าสมมติว่าการวางแผนลูกค้าที่เป็นอายุน้อยลงมาต่ำสามสิบห้าค่ะ สมการแรกเลยที่โอชวนคุยค่ะคือสมการเงินออม รายได้หักเงินออมเท่ากับรายจ่ายคือสมการที่ถูกต้อง เงินออมเท่ากับอนาคต การวางแผนสำหรับการวางแผนการเงินกับการวางแผนอนาคตเริ่มต้นที่กระแสเงินสดที่ต้องเหลือออมก่อน เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักของสมการนี้ที่เราคุยคือแล้วปัจจุบันลูกค้ามีค่าความสามารถในการออมอยู่ที่เท่าไหร่ ลูกค้าสามารถออมได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ลูกค้าก็เลยมักจะถามโอกลับทันทีค่ะว่า แล้วอายุเท่านี้จำเป็นต้องออมเท่าไหร่ คำถามนี้ก็จะตอบแบบนี้ค่ะว่าคิดง่ายๆเลยและทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้สมมุติว่านักศึกษาเรียนจบอายุยี่สิบสองค่ะ หักลบสิบเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เงินออมที่มันนี่กูรูทุกคนบนโลกใบนี้บอกก็คือการเก็บเงินออมขั้นต่ำของรายได้ก้อนแรกคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นก็ อายุหักด้วยสิบก็คือเปอร์เซ็นต์ของการที่สมควรที่จะออม ถ้าเราคุยกับลูกค้าที่อายุสามสิบห้าค่ะหักลบด้วยสิบก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รายได้เข้ามาแล้วจำเป็นต้องเหลือออม ถ้าเราคุยกับลูกค้าที่อายุเยอะขึ้นห้าสิบปีค่ะ ลบสิบก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เขาได้มาจำเป็นต้องหักเงินออม นะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะโอใช้เวลา quality time เยอะพอสมควรสำหรับการคุยพูดคุยผ่านพีระมิดทางการเงิน พีระมิดทางการเงินสำหรับโอคือแผนที่สำคัญมากๆที่ลูกค้าจะเข้าใจตัวเอง และเราก็จะเข้าใจถึงบทบาทและชีวิตของลูกค้าค่ะ โดยที่ในส่วนนี้อะค่ะในการพูดคุยแปลว่าทำไมถึงเป็น quality time เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเป็นคนเล่าเรื่องของเขา ในฐานะตัวแทนหรือนักวางแผนการเงินสิ่งที่โอใช้อันนี้คือโอใช้เป็น session ในการที่เราแลกเปลี่ยนเทรนด์ของการวางแผนการเงิน เทรนด์ของการใช้ชีวิต คนไทยใช้ชีวิตแบบนี้ คนไทยวางแผนเกษียณแบบนี้ คนไทยวางแผนการเก็บออมด้วยวิธีแบบนี้ แล้วลูกค้าล่ะ เตรียมส่วนนี้ไว้แล้วบ้างหรือยัง โอมักจะคุยกับลูกค้าเป็นทีละชั้นค่ะ โดยที่คุยชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วโยนคำถามให้ลูกค้าเล่า เราก็จะได้รับทราบว่าแล้วเขาบริหารจัดการแผนการเงินของเขาในแต่ละส่วนเป็นยังไง สิ่งที่ชวนคิดชวนคุยค่ะ โอใช้ solution ของการวางแผนเกษียณเป็นประตูบานแรกในการเปิด มันเป็นประตูบานไม่ได้ง่าย แต่มันไม่ได้ยากสำหรับโอแล้วการวางแผนเกษียณสำหรับลูกค้าประตูบานแรกถือว่าคุ้มค่าในการลงทุนเวลา เนื่องจากว่าลูกค้าที่เราเข้าไปพบเราต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาว เพราะฉะนั้นแผนที่เกษียณค่ะ เราจะทำให้แผนเกษียณของลูกค้าจะทำให้เราเข้าใจบริบทของชีวิตลูกค้าทั้งหมดว่าเขาจากวันนี้เขาอยากไปไหน เขาอยากมีชีวิตยังไง ลูกค้าจะได้ framework ค่ะ ในแผนการเงินของตัวเอง และก็จะได้ไอเดียคร่าวๆว่าแล้วจะทำยังไงต่อ ในขณะเดียวกันสำหรับตัวแทน ข้อดีเลยคือเราเข้าใจ framework และระหว่างการที่เราคุยกัน เราจะเข้าใจข้อจำกัดและข้อกังวลใจที่แท้จริงของลูกค้า ว่าลูก เอาจริงๆก็คือลูก ภรรยา คุณพ่อคุณแม่ ตกลงอันไหนสำคัญกว่าสำคัญทั้งหมดจริงๆบนโลกใบนี้ไม่มีนะคะ มันจะมีความรักที่มันไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราเข้าใจลูกค้าจริงๆ แล้วเราคุยกับเขาที่ถูกต้องตรงประเด็น เขาจะรู้สึกว่าเธอเป็นตัวแทนที่เธอเข้าใจเรามากๆ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเข้าใจเราเลยอ่ะสิ่งที่เราจะช่วยได้ค่ะ หลังจากที่เราเห็นทั้งหมดค่ะ คือตัวที่แผนการเงิน เนื่องจากว่าลูกค้ามักจะมีเม็ดเงินจำกัดในการวางแผน เราจะช่วยเขา maximize ทรัพยากรที่เขามีค่ะ ไปถึงเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก่อนนะคะ อายุน้อยยี้เกษียณโอ้ว่าห้องนี้เคยได้ยินหลายคนนะคะสิ่งที่แนะนำค่ะ เด็กรุ่นใหม่โอ้เล่าแบบนี้มันเป็น inner ของของคนทั่วๆไปค่ะ สมมุติว่าเราคุยกับเด็กอายุ สามสิบ ก็เด็กเนาะแต่ก็ห้องนี้โอเคว่าเด็กกว่า ถ้าเราคุยกับลูกค้าที่อายุ สามสิบ แล้วเราชวนเขาคุยแผนเกษียณที่จะไป หกสิบ ค่ะ มันดูไกลมากเลยอะเพราะว่าเขาเพิ่งใช้ชีวิตมา สามสิบ ปี ให้เขาจินตนาการอีกเท่าหนึ่งเขาคิดไม่ออกค่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่าพี่คะพี่เป็นตัวแทนที่แก่มากเลย ก็ไม่ได้อยากจะคุยกับพี่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราแค่เปลี่ยนค่ะ วิธีการที่เราพูดคุยกับเด็กอายุน้อย คือเกษียณเท่ากับอิสรภาพทางการเงิน ความหมายของอิสรภาพทางการเงินค่ะ คือการที่เขาจำเป็นต้องสะสมก้อนเงิน ในการสร้างทรัพย์สินหรือเงินสดก้อนหนึ่ง จนกระทั่งก้อนนี้อะค่ะสามารถสร้างรายได้ให้เขามากกว่าค่าใช้จ่ายที่เขาจะใช้ วันนั้นคืออิสรภาพทางการเงินมันจะเกิดขึ้นเพราะเขาจะทำอะไรก็ได้ เพราะก้อนเงินที่เขาสะสมมามันเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นจุดจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงินค่ะ เกิดจากสองเรื่อง คือหนึ่งคุณต้องมีว่าคุณต้องมีแผนก่อนว่าก้อนนี้จะเป็นเท่าไหร่ แล้วคุณจะวางยังไง กับสองค่ะ มีก้อนนี้กับสองก็คือ แล้ววันนี้เริ่มต้นเก็บออมแล้วเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแผนการเงินในการที่เราวางแผนมันคุยแค่สองเรื่องเองค่ะ คุยเป้าหมาย กับคุยเงินออม การคุยแบบนักวางแผนการเงินค่ะ โดยปกติแล้วสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือวันนี้ คืออยู่สถานะที่ตรงไหนค่ะ แล้วก็วันที่เขาต้องการเดินทางที่จะถึงอิสรภาพทางการเงินคืออายุเท่าไหร่ และปลายทางจริง ๆ ค่ะ เขาต้องการ bye bye เท่าไหร่ สิ่งที่เขาต้องการ bye bye มันเป็นไปได้ไหม โอเล่าแบบนี้ค่ะว่า อายุที่เราจะ bye bye ค่ะ อุตสาหกรรมไทยประเทศไทยชอบคุยกันเรื่องเป็นโจ๊กเนาะ ผู้หญิงแก่ง่ายตายช้า ซึ่งมันก็จริงค่ะ เพราะโดยค่าเฉลี่ยของผู้หญิงค่ะ โอวางแผนอยู่ที่ แปดสิบห้า ค่าเฉลี่ยของผู้หญิงจริง ๆ คือจะเสียอายุประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ในสถิติสารพัดอย่างของประเทศ ผู้ชายจะเสียชีวิตอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางแผนนะคะ เราจะวางแผนบวกไปอยู่แล้ว หกเจ็ด ปี เพราะฉะนั้นเวลาวางแผนผู้ชายอย่างน้อยที่สุดวันนี้ก็จะอยู่ แปดสิบ ผู้หญิงก็จะอยู่ แปดสิบห้า แต่ถ้าเราคุยกับน้องในห้องนี้ที่อายุต่ำ สามสิบ โอก็แนะนำว่าให้วางแผนที่ เก้าสิบ ทีนี้มาดูตัวอย่างของลูกค้าในเส้นข้างล่างนะคะ ปัจจุบันถ้าอายุ สามสิบห้า ค่ะ มีแผนที่อยากจะเกษียณอายุหรืออิสรภาพทางการเงินที่ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งในใจหลายคนหลายลูกค้าจะขัดใจ อยากเกษียณอีกแค่ สิบ ปี ไม่เป็นไรใจเย็นๆ ก็ชวนคุยลูกค้าค่ะ ว่าลูกค้าอยากอิสรภาพทางการเงินที่ตรงไหน นะคะ ถ้าโจทย์ตอนนี้คือ สามสิบห้า และ ห้าสิบห้า ค่ะ แล้วการจากไปด้วยค่าเฉลี่ยและประวัติของสุขภาพในบ้าน เขา bye bye กันที่ค่าเฉลี่ยคือ แปดสิบ แปดสิบห้า เราก็วางแผนจบที่ แปดสิบห้า ตรงนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นคือตัวหนังสือสีเขียวค่ะ คือเราเหลือเวลาทำงานเก็บสะสมเงินค่ะ ยี่สิบ ปี เพื่อที่จะเอาไปใช้ในวันที่เราไม่มีรายได้ สามสิบ ปี ชาร์ตนี้สำคัญมากในการคุยเพื่อปรับจูนความเข้าใจกับลูกค้าว่าทุกคนต่างมีเวลาจำกัด ไม่มีใครมีเวลาเหลือนะคะ แล้วไม่จริงๆ ไม่มีใครสามารถต่ออายุเวลาได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าลูกค้าเริ่มเข้าใจว่าทุกคนมีเวลาจำกัด เราจะพาลูกค้าไปต่อ สิ่งที่ลูกค้าบอกเราว่าลูกค้าอยากเกษียณนะ ยกตัวอย่างเคสนี้คือ ห้าสิบห้า ค่ะ เราจำเป็นต้องเช็คบริบทชีวิตของลูกค้าค่ะว่าแล้วลูกค้าจะเกษียณได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าลูกเรียนจบแล้วหรือยัง หลายเคสมากค่ะ มีลูกเมื่ออายุเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นการที่เขาอยากหยุดทำงานเขาหยุดไม่ได้ เพราะว่าลูกยังเรียนไม่จบ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าลูกเรียนจบแล้วปริญญาตรีคำถามที่ผมมักจะถามลูกค้าคือ แล้วปริญญาโทให้ลูกเรียนเองหรือเปล่า หรือเตรียมเงินก้อนไหนไว้ให้ลูกค้าไว้ให้ลูกสำหรับเรียนปริญญาโท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เขายังไม่ได้คิดค่ะ เราก็จะชวนลูกค้าคิด ในขณะเดียวกันถ้าอายุ ห้าสิบห้า คุณพ่อคุณแม่ถึงค่าเฉลี่ยของอายุที่จะ bye bye แล้วหรือยัง ถ้าถึงแล้วสบายใจแปลว่าอายุนั้นน่าจะเป็นไปได้ แต่ถ้ายังไม่ถึงค่ะ สิ่งที่ผมมาจะคุยกับลูกค้า ห้า ปีสุดท้ายของคนที่กำลังจะ bye bye ส่วนใหญ่แล้วค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลมันจะเยอะมากค่ะ เพราะจะเข้าโรงพยาบาลถี่ขึ้นเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายก้อนนั้นคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเอง หรือเราเตรียมอะไรไว้ให้แล้วบ้าง ชวนพูดคุยเพื่อหาข้อจำกัดและข้อกังวลใจที่ลูกค้ามองไม่เห็น การคุยแบบนักวางแผนการเงิน สิ่งที่โอมักจะถามลูกค้าสามคำถามหลังจากที่เราจูนเรื่องเวลากันแล้ว โอจะถามเขาว่าแล้วค่าใช้จ่ายอยากใช้เดือนเท่าไหร่ ปัจจุบันค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่ไม่รวมผ่อนบ้านผ่อนรถเท่ากับเท่าไหร่ และพอเขาให้ตัวเลขมาค่ะ โอมักจะถามเขาโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยที่ปกติยังไม่ได้ดูแลตัวเอง full function ยังคงอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ จะถามต่อว่าแล้วจนถึงเกษียณสมมติเขาให้มาห้าหมื่นต่อเดือนค่ะ จะถามเขากลับห้าหมื่นนี้คิดว่าจนถึงอายุห้าสิบห้าจะใช้เท่านี้ไหมหรือมีฝันอะไรที่อยากใช้อีก เพราะว่าบางคนจะบอกจริงๆก็อยากเที่ยวรอบโลกสักปีละหน ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะไปต้องฟังเขาค่ะ ว่าเขาอยากใช้ชีวิตยังไง หลังจากนั้นค่ะ ก็จะถามคำถามที่มักจะหลงลืมคือค่าใช้จ่ายด้านการเจ็บป่วยวางแผนยังไง มีประกันสุขภาพแล้วหรือยัง โอกาสแค่การคุยจนถึงตรงนี้อะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วโอมักจะวางแผนได้สองเล่ม คือประกันสุขภาพ บวกกับเบี้ยประกันที่เราจะเป็นต้องออมเพื่อจ่ายหลังจากที่เราเกษียณ เพราะฉะนั้นจริงๆ solution ตรงนี้ก็คือวางแผนได้สองเล่มแล้วนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้ค่ะ สมมติว่าอายุตัวจากตัวอย่างคือต้องการใช้เดือนละห้าหมื่นอีก ยี่สิบ ปีห้าหมื่นแปลว่าหกแสนต่อปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าค่ะ ปรับกับเงินเฟ้อ คูณไปคูณมามันจะเท่ากับ สามสิบสองจุดห้า ล้านทันหนนะ ยี่สิบ ปีข้างหน้าของคนอายุ สามสิบห้า ต้องการใช้เดือนละ ห้าหมื่น คือก้อนเงินที่ต้องเตรียมคือ สามสิบสองจุดห้า ล้านค่ะ process ของการคุยมันจะสนุกมากเลยค่ะ ลูกค้าจะตื่นเต้นเพราะว่าเราคุยเรื่องของลูกค้า และลูกค้าจะ enjoy process มาก แต่พอตัวเลขออกมา สามสิบสองจุดห้า แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าหน้าตาตกใจค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือ ไม่มีใครไม่ตกใจวันที่รู้จักก้อนเงินเกษียณที่เขาต้องใช้ครั้งแรก แต่ในฐานะนักวางแผนการเงินเรามาพร้อมกับ solution เราไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหาให้ลูกค้าเพิ่ม และเราจะไม่ทำให้ลูกค้ากลัว เพราะลูกค้ากลัวแปลว่าลูกค้าจะไม่อยากคุยกับเราและไม่รับนัดในครั้งถัดๆไป สิ่งที่เราจำเป็นต้องช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลายค่ะ คือการที่เราถามเขาว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะภายใต้ห้าหมื่นที่บอกค่ะ เป็นเงิน basic นี้ที่จำเป็นต้องใช้จริง ๆ คือเท่าไหร่ เพื่อให้เขาเข้าใจว่างั้นเริ่มต้นวางแผนส่วนที่ต้องมีก่อน ส่วนที่เป็นไลฟ์สไตล์เดี๋ยวค่อยๆเก็บ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการซอยเป้าหมายลงมาอุ้ยทุกอย่างจำเป็นต้องใช้หมด สามสิบสองจุดห้า ล้านคือสิ่งที่จำเป็นต้องมี โยนคำถามกลับไป งั้นวันนี้เราเริ่มต้นวางแผนกันสักสามล้านไหมคะสามล้านใช้เงินไม่เยอะนะ ณ วันนี้นะคะสามล้านถ้าเราเก็บ My Double Plus ก็เก็บเงินประมาณเกือบเกือบแสน ก็ถือว่าไม่ได้เยอะสำหรับคนที่อยากมี สามสิบสอง ล้าน การวางแผนประกันสำหรับเกษียณค่ะ โอใช้หลายสินค้าในการวางแผน ประกันสุขภาพคือไฮไลท์สีเหลือง เป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นทางเลือก เป็นทางรอด ไม่ใช่ทางเลือก ถ้าลูกค้าไม่มีประกันสุขภาพ วิธีการวางแผนที่เหลือทั้งหมดจะยากมากค่ะ เพราะเราไม่มีทาง เราไม่มีการคาดเดาได้ว่าเราจะป่วยกี่ครั้ง ป่วยกี่บาท ป่วยโรคอะไร แล้วมันไม่แม่นน่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เงินก้อนเล็กๆ และผลักภาระนี้ไปให้บริษัทประกันเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมในการจ่ายค่าเสียหายนั้น เงินที่เหลือทั้งหมดเราจะบริหารง่ายขึ้นมาก และเราไม่ต้องเอาเงินก้อนที่เราตั้งใจเก็บเรื่องอื่นๆ มาจ่ายค่าสุขภาพ ส่วนเรื่องอื่นๆค่ะ My Double Plus ค่ะ โอใช้เป็น spot สำหรับการออมเงินเพื่อให้ออกมาในอายุที่โออยากได้ เช่น ณ อายุ หกสิบห้า โอต้องการรถคันใหม่ โอก็ซ่อนเงินไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยว หกสิบห้า มีเงินก้อนออกมาถึงเวลาที่เปลี่ยนรถพอดี อายุ เจ็ดสิบ ของเงินอีกก้อนหนึ่งขอเปลี่ยนรถอีกสักคันหนึ่ง หรือเป็นเงินเหตุผลนานับประการที่เราเอาไว้ซ่อนไว้ Unit Link ข้อดีคือทุนชีวิตสูงและมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ เราใช้เวลาเราใช้ในการสร้างความคุ้มครองณวันที่เรายังมีรายได้ และเรามีผู้อุปการะภายในคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเต็มไปหมด แต่พอเราเดินทางไปลูกเริ่มเรียนจบค่ะ ความยืดหยุ่นนั้นเราสามารถปรับลดวงเงินได้ และเงินที่เก็บสะสมไว้ถ้าไม่เกิดเรื่องมันจะกลายเป็นเงินเกษียณของเรานะคะ Unit Link ก็จะเป็นแผนที่เป็น solution ค่อนข้างแทบจะทุกครอบครัวที่เราวางแผนให้ ส่วนมาป้ามาฟ้าค่ะ ประกันบำนาญเป็นมิตรรักแฟนเพลงของโอขั้นสูงสุด มันดีกว่ามากถ้าสมมติว่าหลังเกษียณ เราจะมีเงิน เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาสวัสดีค่ะ มีเงินเข้าบัญชี เพราะจริงๆแล้วหลังเกษียณค่ะ ส่วนใหญ่คนเราจะมีเงินออกอย่างเดียว เดี๋ยวโอนห้าสิบ เดี๋ยวโอนสามร้อย เดี๋ยวโอนสองพัน มันจะโอนตลอดเวลาจนมันจะมีความรู้สึกว่าเงินจะหมดหรือเปล่า แต่ถ้ามี เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่ะ มาป้ามาฟ้าเราสามารถวางแผนให้เข้ามาเป็นรายไตรมาสก็ได้ เราสามารถวางแผนให้เข้ามาเป็นรายเดือนก็ได้ ถ้าเราวางแผนเป็น และการที่มี เอส เอ็ม เอส เข้ามามันเหมือนดอกไม้บานค่ะ ณ วันที่เราเกษียณแล้วยังมีรายได้เข้ามา ประกัน สำหรับการวางแผนเกษียณอื่นๆค่ะ สมมติว่าที่คุยมาทั้งหมด วันนี้เราเกิดเจอบ้านอภิมหามากๆที่วางแผนทุกสิ่งแล้ว คำถามที่โอว่าจะถามลูกค้าต่อคือ เฮ้ย แต่คนส่วนใหญ่มักจะมีค่าใช้จ่ายที่มันหลงลืมอยู่ เช่นค่ะ ค่าเปลี่ยนรถที่เมื่อกี้โอแจ้งเนาะว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ plan การเปลี่ยนรถ ไม่มีใครที่สามารถใช้รถหนึ่งคัน สามสิบ ปีหลังเกษียณ แล้วถ้าสมมติเราไม่ได้เตรียมไว้ เราก็ต้องอดมื้อกินมื้อเพื่อเอามาเปลี่ยนเป็นรถค่ะ ซึ่งลูกค้าอาจจะไม่อยากทำ ในขณะเดียวกัน จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งค่ะ ที่คนมักจะลืมคือค่ารีโนเวทบ้าน ปกติเวลา สิบ ปีผ่านไปบ้านมันจะเสื่อมค่ะ ซ่อมห้องน้ำปัจจุบัน สามแสน ต่อห้อง ถ้าเราไม่เตรียมไว้ เราก็ต้องอดมื้อกินมื้อทำ ไอ เอฟ เพื่อเอาค่านั้นไปซ่อมห้องน้ำ และค่าอีกค่าหนึ่งคือค่ารับขวัญค่ะ ถ้าเรามีหลานคนแรกแล้วเราไม่มีของกระจุกกระจิกให้หลาน เราคงเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ไม่ค่อยน่ารัก เพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้คืออยู่ตรงไหน ถ้าเขามีเหลือแผนเขาเต็มหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราเอาไว้คุยกับลูกค้าค่ะ เพื่อวางแผนต่อ การวางแผนสำหรับลูกค้าค่ะโอ้ยกตัวอย่าง ลูกค้าโอส่วนใหญ่อายุคือ สี่สิบ บวก แล้วก็เป็น classic case ค่ะ คือมีคุณลูก แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ เป็น classic case ของตลาดเมืองไทยวันนี้ที่เป็นแซนด์วิชแล้วดูแลทั้งข้างล่างและข้างบน สิ่งที่โอเจอคือเราการันตีไม่ได้เลย แล้วเราไม่รู้เลยจริงๆว่าคนที่เราคุยด้วยที่อายุ สี่สิบ กว่าแบบนี้ มั่นคงหรือไม่มั่นคง มีหลายเคสมากค่ะ ที่เข้าไปคุยแล้ว เฮ้ย ดูแล้วเริ่มจะเกษียณสุขได้ แต่ก็มีหลายเคสอีกเช่นกันที่รู้สึกว่าเริ่มต้นคุยวันนี้ awareness เกิดวันนี้เลยค่ะ แล้วก็เพิ่งเริ่มวางแผน สี่สิบ กว่า โอเป็นคนหนึ่งในนั้นที่ก่อน สี่สิบ โอไม่วางแผนการเงินค่ะ โอใช้ชีวิตแบบที่เดี๋ยวเงินมันจะงอกออกมาจากต้นไม้ตลอดเวลา แต่พอเวลาที่เราคุยปุ๊บเราเริ่มมี awareness แล้วหลังจากนั้นเราจำเป็นต้องวางแผนหนักหน่วงและเร็ว เพราะเวลาเรามีจำกัดแล้ว สำหรับลูกค้าโดยทั่วไปก็จะถูกวางจะถูกโอชวนวางแผนว่าสร้างทุนชีวิตเพื่อคุ้มครอง generation ที่เราดูแลข้างล่างข้างบน และถ้าไม่เกิดเรื่องเงินที่เราใส่เข้าไปบวกกับประกันสุขภาพที่เราทำเข้าไปด้วย พอหลังจากเกษียณแล้วไม่เกิดเรื่องทุกอย่าง happy หมด แปลว่าเงินก้อนนั้นจะกลายเป็นเงินเกษียณ เอาไว้ใช้สำหรับการเกษียณ หรือเอาไว้จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพก็ได้ นะคะ อีกเคสหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเคสที่โอ ประทับใจที่สุดตั้งแต่ทำอาชีพนี้มา ลูกค้าที่เด็กที่สุดในการวางแผนเกษียณของโอคืออายุ สิบแปด เกิดจากการที่โอนั่งคุยกับคุณแม่เขาค่ะ เข้าไปวางแผนในบ้าน ก็คุยไปค่ะ เสร็จปุ๊บคุยอาจจะใส่ inner เข้าไปเยอะ จนกระทั่งน้องที่ฟังผ่านไปประมาณ ห้า วันคุณแม่โทรหาโอ เฮ้ยเนี่ยตลกมากเลยอะลูกฉันเป็นแบบนี้ วันนั้นน้องอายุ สิบแปด ค่ะ ลูกฉันกังวลมากว่าแบบเนี่ยหม่ามี้นะ ดูแลเป็นแบบนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก จะอยู่ยังไงจะรอดได้ไง แล้วถ้าวันนั้นหม่ามี้เกิดไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ยังไง โอนั่งฟังเขาขำค่ะแต่โอไม่ขำ โอก็เลยบอกลูกค้าว่า จริง ๆ พี่มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ เพราะน้องมี awareness ตั้งแต่อายุเท่านี้ถือว่าเป็นบุญมาก สิ่งที่เราเริ่มทำได้ ถ้าน้องวางแผนตั้งแต่วันนี้ค่ะอายุ สิบแปด มันจะใช้เงินน้อยมากค่ะ น้องก็เลยเริ่มต้นวางแผนเกษียณด้วยเงินปีละ ห้าหมื่น สำหรับเด็กอายุ สิบแปด คือเงินเยอะนะคะ ห้าหมื่น บาท แล้วก็ส่งไปค่ะ สี่สิบสอง ปี ซึ่งมั่นใจมากด้วยว่าน้องจะมั่นคงปลอดภัยกับโอไปแบบนี้ และพอตอนจบค่ะ ณ วันที่คุณแม่ไม่อยู่ พออีก สี่สิบ ปีข้างหน้าคุณแม่ถึงอายุ bye bye แล้วเหมือนกัน น้องจะมีเงินต่องวดออกมาก็คือประมาณแสนถึงแสนห้า ซึ่งคุณแม่ก็จะสบายใจเพียงพอว่าอย่างน้อยมีกระแสเงินสดเลี้ยงลูกตลอดเวลาให้อยู่แบบนั้นนะคะ ในเม็ดเงินที่น้องเข้าไปค่ะ มันเข้าไปเพียง สองจุดหนึ่ง ล้าน แต่เม็ดเงินที่จะออกมาปลายทางจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดแปด ล้านนะคะ สิ่งที่โอฝากค่ะ คือการวางแผนแบบนักวางแผนการเงินนะคะ ทุกคนอาจจะดูว่าเฮ้ยมันใช้เวลานานมากเลยอะใช่ค่ะ ครั้งแรกมันจะใช้เวลาเนื่องจากว่าเรากำลังพัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวกับลูกค้า และแต่ว่าครั้งต่อๆมามันคือความสวยงามที่เราจะจับสีเข้าไประบายสีเพิ่มกับลูกค้า และมันจะใช้เวลาน้อยลง แผนการเงินคือการเดินทางระยะยาวและเติบโตไปพร้อมกับลูกค้า เราเองก็เติบโตในอาชีพค่ะ ในขณะที่ลูกค้าก็มีการเติบโตในชีวิตเขาเช่นกัน มันสวยงามมากๆในการที่เราพัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาวแบบนั้น สุดท้ายค่ะ สิ่งที่ฝากคือในประเทศไทยค่ะ มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่สามารถเกษียณแล้วไม่ต้องพึ่งพิงคนอื่น โอ้ยินดีกับทุกคนด้วยที่เข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมการวางแผนการเงินค่ะ เพราะเราจะเป็นหนึ่งคนที่รอด และเราจะเป็นกำลังหลักในการเร่งสร้างแผนการเงินที่มั่นคงและปลอดภัยให้กับคนไทย คนที่ใกล้ชิดรวมถึงครอบครัวที่เรารัก อนาคตและความมั่นคงทางการเงินของชาติอยู่ในมือเราทุกคนนะคะ ขอให้เราช่วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และอย่าเพิ่งลงนะคะกับคุณโอเนาะเรามีช่วงถามตอบกันเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ บนเวทีมีคำตอบให้ รบกวนยกมือได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไมค์ไปถามถึงที่เลยค่ะ มีไหมคะ ไม่มี แสดงว่าเคลียร์มากกับการวางแผนสไตล์ FA นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณโอลีลนาอีกสักรอบหนึ่งค่ะ